สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิพาทุกท่านนะครับ มาเบิ่งโอ่งแดงนะครับ ซึ่งเป็นภาชนะบรรจุน้ำที่สำคัญ ซึ่งในแต่ละครัวเรือนจะต้องมีไว้ใช้นะครับ ทุกมื้อนี้สิมีสภาพเป็นจั่งใดแน่ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ
เริ่มจากเฮือนของผมเลยนะครับ ตอนนี้มีโอ่งแดงอยู่3ใบนะครับกับ นะครับร่องน้ำจากห้างลิ้นนะครับ เอาไว้ใส่ประโยชน์นะครับ พอได้ซักผ้านะครับ มีโอ่งอยู่3ใบครับผม มีน้ำแน่อยู่นะครับ นี่ครับใบที่3นะครับใบที่3นะครับมีข้อความนะครับ ว่า 20 พฤษภาคม 2529 นะครับ โอ้อยู่ข้างกันครับมีโตอักษรที่กันครับ 21 พฤษภาคม 2529 นะครับ29จักปีแล้วเหรอ ว่ามัน35 ปีแล้วครับแต่จำไม่ผิดโอ้ บอกอายุของโอ่งได้อย่างดีนะครับนี่ แล้วกะมาถึงโอ่ง2ใบนี้ครับอยู่ข้างเฮือนผมครับอยู่ข้าง กำแพงอยู่บ้านยายนาลีนะครับนี่มีอยู่2ใบนะครับ โอ่งใบนี้ มีน้ำแน่นะมีน้ำแน่อยู่นะครับ อีกข้างกันครับ มีฝาปิดอย่างดี โอ้มีน้ำอยู่ประมาณ 80% ครับผม สังเกตว่าโอ่ง2ใบเนี่ยรูปทรงต่างกันนะครับ อันนี้สิเป็นโค้งม้นๆจักหน่อยส่วนนี้สิเป็นไล่สูงๆนะครับแสดงว่า เป็นคนละสร้างนะครับสำหรับโอ่ง2ใบนี้
แล้วกลับมาถึงบ้านหลังนี้นะครับ มีโอ่งแดงนะครับอยู่2หน่วยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดสำรวจเบื้องหน่วยแรกนะครับ ก่อนที่จะเปิดสังเกตน้ำมองนี้นะครับตั้งอยู่บริเวณนะครับมีแห้งรินหรือว่านั่งน้ำอย่างดีนะครับ เปิดออกนะครับ มีระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ1/4นะครับ สภาพก็ยังดูดีอยู่นะครับแต่มีการผุกร่อนของสีนะครับเห็น ทรายและกรวดที่เป็นส่วนในการ ผสมก่อสร้างแน่นะครับ แล้วก็มาถึงโอ่งหลังนี้ครับ โอ่งใบนี้นะครับ บ่มีน้ำเลยแม้แต่น้อยนะครับฝากะหายนะครับ แล้วก็มาถึงเรือนหลังนี้ครับมีโอ่ง3ใบนะครับตั้งอยู่ข้างเรานะครับเดี๋ยวจะขึ้นสำรวจให้เบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ โอ่งใบแรกครับว่างเปล่าครับบ่มีน้ำแม้แต่หยดเดียวนะครับมีฝาปิดอย่างดี แล้วก็มาถึงโอ่งใบที่2ครับ เปิดฝาออกครับ บ่มีน้ำที่เก่าครับ มีฝาปิดอย่างดีครับ โอ่งใบที่3ครับบ่มีน้ำแม้แต่นิดเดียวคือกันครับผม
เรากะมาถึงโอ่งแดงเฮือนนี้ครับที่เห็นมีอยู่2ใบครับ สภาพบ่ต้องพูดถึงครับ ว่างละเกะละกะ สภาพ ทรุดโทรมทีเดียวนะครับบ่งบอกว่าบ่ต้องการใช้งานแล้วนะครับมีดินถมมาถึงเกือบระดับเครื่องเลยนะครับ โอ้มีอักษรบอกว่า11พฤษภาคม252นะครับ เบิ่งบอกวันเดือนปีที่ผลิตนะครับนี่30กว่าปีมาแล้วนะครับนี่
สำหรับสาเหตุนะครับที่โอ่ง3ใบนี่บ่มีน้ำนะครับเนื่องจากว่าเจ้าของบ้านนะครับ บ่ได้ใช้ประโยชน์จากโอ่ง3ใบนี่นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งน้ำกินทุกมื้อนี้คนเฮานะครับนิยมดื่มน้ำถังนะครับซึ่งมีความสะอาดมากกว่าที่สิ รองน้ำฝนนะครับจากสังกะสีมาใส่โอ่งแล้วก็ให้ตกตะกอนได้กินนะครับ